ยังเป็นในเรื่องของคดีต่างๆนะคะในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีกันต่อนะคะทางด้านของตำรวจสัตหีบค่ะก็ดำเนินคดีในหลายข้อหานะคะกับชายหนุ่มที่ได้มีการจับตัวแฟนสาวเป็นตัวประกันในบ้านพักนะคะหลังที่ไม่พอใจมาขอคืนดีแล้วไม่สำเร็จค่ะ จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สัตหีบนะคะได้นำกำลังเข้าช่วยนางจ๋อยฉิมงามค่ะอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะหลังถูกทางด้านของนายเฉลิมศักดิ์พยักษาอายุ ยี่สิบเก้า ปีแฟนหนุ่ม จับตัวเป็นตัวประกันค่ะภายในทาวน์เฮาส์หมู่สามตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนานกว่า หก ชั่วโมงค่ะโดยฝ่ายชายนะคะก็มาขอคืนดีนะคะแต่ว่าไม่สำเร็จจึงโกรธแล้วก็จับตัวฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นตัวประกัน สอบถามไปที่นางลุนฉิมงามนะคะพี่สาวฝ่ายหญิงก็เล่าว่าก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยน้องสาวเองก็ไม่ได้พูดหรือว่าโทรศัพท์มาหาตนแต่อย่างใดค่ะแต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะมีเพื่อนบ้านมาตามตนเองให้ไปดูน้องสาวโดยทางฝ่ายชายนะคะมาขอคืนดีด้วยแต่น้องสาวเนี่ยไม่ยอมจึงถูกทุบตีแล้วก็จับตัวเอาไว้ไม่ให้ออกมานะคะล่าสุดทางด้านของพันตำรวจเอกปัญญาดำเล็กผู้กำกับการสภ.สัตหีบค่ะก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาทางด้านของนายเฉลิมศักดิ์ในข้อหาความผิดฐานบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนค่ะแล้วก็หน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่น ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดค่ะโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพส่งศาลพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะก็เป็นกระบวนการของทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในการเข้าควบคุมสถานการณ์ต่างๆแล้วก็คืนความสุขให้กับคนในพื้นที่นั่นเองค่ะ